โอเคแล้วฮะตอนนี้เรามาอยู่ที่ ร้าน Inthanin นะครับอยู่แถวซอยพันท้ายนรสิงห์เจ้าของนะครับก็อันนี้เป็นร้านที่2แล้วก็คือร้านแรกเรามีน่าจะมีคลิปก่อนหน้านี้นะก็จะเป็นตึกแถวนะครับร้านก็เป็นแค่2ชั้นก็คือมีชั้นล่างกับชั้นบนเป็นชั้นลอยนะครับภารกิจของเราก็คือติดกล้องนะครับ IP นะครับใช้กับ NAS Synology มีทั้งหมด8ตัวนะครับก็นี่คือหน้างานที่ช่างไฟเขาทำมาให้เราแล้วก็จะเห็นว่ามันจะมี บล็อกแล้วก็จะมีสายแลนห้อยลอยลงมาอย่างเงี้ยตามจุดตามจุดนะครับเพราะว่าเราคุยกับลูกค้าแล้วว่าจุดกล้องมันอยู่ตรงไหนที่เหลือเราก็จัดการโซโล่ต่อได้เลยไม่ยากนะครับ มีเราเตอร์มีอะไรแบบนี้แต่เข้าใจว่าเน็ตจะไม่มามีตู้ rack ให้แล้วภาพรวมวันนี้จะเป็นยังไงก็น่าจะ 4-5 ชั่วโมงลุย